สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ SAN Danchou นะครับ วิดีโอชุดนี้จะพูดถึงการปูพื้นฐานต่างๆ เกี่ยวกับเกม Granblue Fantasy จากประสบการณ์และการตีความของผมเอง ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Granblue Fantasy Wiki และเพื่อนๆที่ได้ให้ข้อมูลนะครับ สามารถย้อนดู part อื่นๆของวิดีโอปูพื้นฐานได้ใน playlist ปูพื้นฐาน Granblue Fantasy นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ สำหรับ part นี้เราจะพูดถึงการจัด pool Magna นะครับ หรือว่าเป็น pool Magna สอง เมื่อเราเล่นมาจนถึงกลางเกมนะครับ ในอของช่องเก็บของเราเนี่ย เราก็จะมีของมาพอสมควรแล้ว เราก็จะไปดูกันนะครับว่าตัวอาวุธ Magna สองเนี่ยมีอันไหนบ้างที่เราจะใช้นะครับ ซึ่งในตรงนี้เป็นอาวุธ Magna สองที่ผมจะแนะนำนะครับ ซึ่ง สอง ชิ้นแรกที่แนะนำให้ทำเอาไว้เลยก็คือพิณนะครับ พิณลม แล้วก็ขวานดินซึ่งอาวุธ สอง ชิ้นนี้นะครับ มี skill boost critical ระดับ big ซึ่งถ้าเกิดคุณใส่ สาม ชิ้นนะครับ ลงใน pool เนี่ย อัพ skill level เป็น skill level เต็มก็คือ สิบห้า เนี่ย ตีติด cri ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดคุณใช้ซัมหัวท้ายเป็นซัม Magna คุณจะ cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับ นอกจากที่จะมี boost cri แล้วเนี่ย ทั้งพิณแล้วก็ขวานยังมี skill stamina ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยเราทำ damage ได้มากเลย รองลงมานะครับก็คือพิณพิณน้ำนะครับ แล้วก็ขวานมืด พิณน้ำเนี่ยเป็นพิณที่ค่อนข้างยอดนิยมนะครับ ในเรื่องของการ โอ ที เค Boss อย่างเช่น Guild War เพราะว่าจะมีการเพิ่ม damage จากโอกินะครับ แล้วก็เพิ่มโอกิ cap ด้วย ฉะนั้นสแปมประมาณ สองถึงสาม ชิ้นเลยนะครับ เท่าที่พอจำเป็น หรือถ้าเกิดคุณ drop มาเยอะๆเนี่ยจะใส่ สี่ ชิ้นเลยก็ได้นะครับ ขวานนะครับ ขวานมืดก็เช่นกันนะครับ เขาจะเพิ่ม Attack เอช พี นะครับ ระดับ Medium นะครับ ถ้าจำไม่ผิด บวก Attack จาก Charge Attack แล้วก็เพิ่ม Oki Cap ด้วย ซึ่งทั้งสองชิ้นนี้ก็แนะนำนะครับให้ทำเอาไว้อย่างละ สองถึงสาม ชิ้น แล้วก็คาตานะดินนะครับ แล้วก็ดาบไฟ ซึ่งคาตานะดินเนี่ยก็จะเป็นทั้งเพิ่ม Attack นะครับ ระดับ Big แล้วก็เพิ่มเลือดด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ทำใช้ใช้ได้ดีเลยนะครับ แนะนำให้ทำไว้ประมาณ สอง ชิ้นนะครับ หรือถ้าเกิดสู้กับบอส late ที่มันเลือดเยอะๆ ตีแรงๆหน่อยก็ใส่สัก สาม ชิ้นเพื่อเพิ่มเลือด เช่นเดียวกันกับดาบไฟนะครับแต่ว่าดาบไฟตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ได้สู้กับบอสที่ต้องการเลือดจริงๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณสู้กับบอสท้ายๆเกมแล้วเนี่ย ยังไงใส่ใน pool สัก หนึ่งถึงสอง ชิ้นนะครับ เพื่อให้ได้เลือดด้วย แล้วก็ได้ Attack ด้วยนะครับ สำหรับแสงมืดเนี่ย ปืนแสงกับปืนมืดเนี่ยจะเป็นอาวุธที่เพิ่ม cri ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าการที่จะทำให้ cri เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อาจจะต้องใส่ประมาณ สี่ ชิ้นใน pool ซึ่งใส่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเฉพาะทาง ถ้าคุณอยากจะเล่นทีม cri จริงๆ ก็สามารถทำได้นะครับ ใส่อย่างละ สามถึงสี่ ชิ้น แต่สำหรับแสงเนี่ยไปจนถึงกลางเกมไปจนถึงท้ายเนี่ย ถ้าเล่น Magna จริงๆ เราก็ยังใช้ pool ดาบอยู่นะครับ มันจะเป็น pool ที่แรงอยู่นะครับ ดาบจาก Magna หนึ่ง แล้วก็ตัว มืดเนี่ยเราก็ยังใช้หมัดไฮซุยเดิมอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ตัวขวานเพิ่มเข้าไปก็จะช่วยทำให้มันตีแรงขึ้น หรือถ้าเกิดคุณอยากเล่น crit จริงๆ จะทำปืนก็ไม่เสียหายนะครับ จากที่เคยพูดกันไว้นะครับใน pool ทั่วไปเนี่ยสำหรับธาตุไฟนะครับตัวทำ damage หลักของเราเนี่ยถ้าได้เคยทำกิ่งเอาไว้นะครับทีมนี้ก็ยังเป็นทีม crit ที่ดีนะครับคุณอาจจะเสริมของ Magna สองนิดๆหน่อยๆแล้วตัว pool น้ำเองก็เช่นกันนะครับถ้าเกิดคุณได้ฟาร์มหมัด crit ไว้แล้วเนี่ยก็ใช้หมัดต่อไปได้นะครับแล้วก็อาจจะใส่ Magna สอง สองถึงสาม ชิ้น หรือว่าใส่ หนึ่งถึงสอง ชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับทำ damage หลักเนี่ยยังไง pool ของ Golden Primal ที่เป็นทำได้ช่วงแรกๆเนี่ยสำหรับธาตุไฟกับน้ำก็ยังใช้ได้อยู่ หลังจากเลือกอาวุธเสร็จแล้วแล้วก็มาตั้งซัมหัวนะครับ ตรงนี้แนะนำให้เป็นทั้งซัมหัวท้ายเนี่ยเป็น Magna ทั้งคู่ แล้วก็ตั้งอาวุธนะครับ ตั้งอาวุธถือ อาวุธถือตรงนี้เนี่ยก็พยายามเลือก skill โอกินะครับพอพอเล่นไปถึงตรงนั้นแล้ว เราก็น่าจะมีทางเลือกพอสมควร ก็เลือก skill โอกิที่คิดว่าน่าจะช่วยทีมได้นะครับ อย่างเพิ่ม multi หรือว่าเพิ่ม damage cap หรือ boost attack เป็นต้นนะครับ จากนั้นนะครับเอาอาวุธที่เราคิดไว้ในแผนมาใส่นะครับ อย่างในตรงนี้จะเห็นว่าเป็นธาตุลม ผมก็ใส่อาวุธ Magna สอง ที่มี stamina กับ crit ซึ่ง crit big ตรงนี้ สาม ชิ้นก็เท่ากับว่าผมใช้ซัมหัวท้ายก็จะเป็นตี crit ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีปืนไฮซุยอยู่ สาม ก็จะช่วยทำให้ทุกๆ ครั้งที่เลือดลดเนี่ยเราก็จะตีแรงขึ้น ตรงนี้ก็จะช่วยเราได้มากนะครับ ทั้ง critical แล้วก็ไฮซุย แล้วก็ใส่ Seraphic ครับตามปกติ แล้วก็ใส่อาวุธฟ้านะครับ ในตรงนี้เนี่ยเราเล่นไปถึงตรงนั้นเราจะสามารถทำอาวุธฟ้าได้แล้วนะครับ เราอาจจะยังปลดขั้นสุดท้ายไม่ได้ แต่ก็ทำมาใส่ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่ทั้งไฮซุยแล้วก็ crit หรือว่าต่างๆเนี่ยจะทำให้เราติด cap เราก็ใส่ปลด damage cap ในตัวอาวุธฟ้าไว้ได้นะครับ แล้วก็อาจจะใส่อาวุธปลด damage cap อีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเกิด pool ของคุณ full แล้วจริงๆเนี่ยหรือถ้าเกิดยังไม่ขนาดนั้นคุณก็ใส่อาวุธ อี เอ็กซ์ เข้าไว้ก่อนได้ครับ หลังจากนั้นก็เติม summon นะครับที่จะเป็น skill กดที่ดี แล้วก็ stat สูงๆแค่นี้เราก็จะได้ pool Magna สอง ซึ่งในตรงนี้ก็จะเรียกได้ว่าเป็น pool Magna เต็มตัวแล้วนะครับ เพราะว่าทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของบอสได้แล้วสำหรับช่วยฟาร์มธาตุอื่นๆต่อไปที่เรายังฟาร์มไม่ค่อย full นะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆฟาร์มไปทีละธาตุนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆ ครบเอง แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ drop จริงๆ ยังไงก็ไปลองวน co-op ก็ได้นะครับ อาจจะไม่ต้องเปิดเองอ่าแลกนะครับแลกทุกๆเดือนนะครับ
และนี่คือสรุปอาวุธ Magna แนะนำที่ฟาร์มได้ในเกมนะครับ สำหรับไฟแนะนำเป็นกิ่ง สี่ถึงห้า เพราะว่ากิ่งจะได้ skill cri skill ไฮซุยด้วย แล้วก็ได้ Medium Boost Attack ดาบแนะนำทำสองสำหรับเพิ่มเลือด แล้วก็ได้ Medium Attack คาถาทำไว้หนึ่งพอครับ ได้ Big Attack ถ้าเน้นโอกิเน้นการชาร์จ Attack แนะนำทำพิน สาม ขึ้นไป ถ้าเล่น cri เน้น multi ได้เลือดได้ Attack เล็กน้อย แนะนำทำหมัด สี่ถึงห้า และอาจจะใส่มีด Magna หนึ่งไว้หนึ่งเล่มครับสำหรับดินขวานแนะนำให้ทำสามเพราะจะได้ big cri สามชิ้นก็จะได้ cri ร้อยเปอร์เซ็นต์และมี stamina ในตัวคาตานะแนะนำทำสองถึงสามเพราะมี Big Attack และ skill สอง Boost Attack แล้วก็เน้นเคาน์เตอร์ได้ อาจจะใส่ดาบไว้ก่อน หนึ่ง ชิ้นนะครับสำหรับ Magna หนึ่งสำหรับลมแนะนำทำพินสามด้วยเหตุผลเดียวกันกับขวานของดินนะครับ cri ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ stamina ปืนจาก Magna หนึ่งอาจจะยังใช้อยู่ สองถึงสาม นะครับ เพราะมี Boost Medium Attack แล้วก็มีไฮซุยในตัวสำหรับแสง pool ดาบ ห้าถึงหก ถือว่ายังเป็น pool ที่ดีอยู่ สามารถใช้ต่อได้ครับ หรือว่าถ้าอยากปรับมาเล่น cri เนี่ยก็ทำปืนนะครับ ประมาณ สองถึงห้า มืดแนะนำให้ทำขวานนะครับ สองถึงสาม เพราะว่าจะได้ปลด cap โอกิ เพิ่ม damage โอกิ แล้วก็ได้ Attack ด้วยนะครับสำหรับมืดถ้าอยากเล่น cri แนะนำทำปืนนะครับ สี่ถึงห้า เพราะว่าเป็น skill medium ทำห้าชิ้นก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือถ้าใครทำหมัดไว้เยอะนะครับ จากที่เป็นหมัดห้าเนี่ยลดหมัดเหลือสามหรือสองแล้วก็ใส่ขวานเข้าไปแทน สองถึงสาม ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ค่อยๆเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมลงอาคารัมด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ที่ SAN Danchou สวัสดีครับ